ถ้าผมตาย ลูกติดของภริยาผมจะมีสิทธิ์รับมรดกของผมหรือเปล่า สวัสดีค่ะทุกท่านพบกับอาจารย์ฝนก็ต้องพบกับสาระกฎหมายมรดกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาตอบคำถามมรดกทายาทผู้มีสิทธิ์รับมรดกจากคำถามที่ว่า ผู้ชายคนหนึ่งนะคะที่เขาถามมาเขากำลังจะสมรสใหม่กับภรรยาว่าที่ภรรยาในอนาคต แต่ว่าเขามีข้อสงสัยตรงที่ว่าถ้าเขาจดทะเบียนสมรสกับภรรยาคนนี้นะคะ จดทะเบียนสมรสเป็นคู่สมรสแล้ว และสุดท้ายเขาตาย แล้วภรรยาคนนี้เขามีลูกกับสามีเก่าคือลูกติดมาก่อน ถามว่าลูกติดคนนี้จะมีสิทธิ์ในมรดกของเขาได้หรือเปล่า ทีนี้ก็ต้องมาว่ากันต่อว่าถ้าไม่ทำพินัยกรรม กรณีคนที่จะมารับมรดกของเราก็คือทายาทโดยธรรม ฉะนั้นมาดูค่ะว่าคำถามที่เขาต้องการทราบ คือลูกติดของคู่สมรสเขามาเป็นทายาทโดยธรรมของเขาได้หรือเปล่า ถ้ามาไล่เรียงทายาทโดยธรรมมีอยู่ในมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า มีสองประเภทย่อย คือกลุ่มที่เป็นญาติหกลำดับ และอีกหนึ่งกลุ่มคือมีคนเดียวค่ะ คือคู่สมรส นั่นก็คือคนที่เขาจะจดทะเบียนมาเป็นภริยาเขาในอนาคตนั่นเอง ซึ่งกลุ่มนั้นภริยาเราก็ตัดออกไปนะคะ เพราะชัดเจนมีคนเดียว เหลือกลุ่มที่เป็นญาติ กลุ่มที่เป็นญาติของเจ้ามรดกนั้นมีได้ลำดับที่หนึ่ง บุตรของเจ้ามรดกต้องเป็นบุตรแท้ๆโดยสายเลือดของเจ้ามรดก สอง บุตรบุญธรรมของเจ้ามรดก เพราะฉะนั้นถ้าในกรณีนี้ บุตรที่เป็นลูกติดของคู่สมรสไม่ได้มาอยู่ในลำดับที่หนึ่งนี้ ลำดับที่สอง บิดามารดาของเจ้ามรดก ลำดับที่สาม พี่น้อง ที่ร่วมทั้งบิดามารดาของเจ้ามรดก ลำดับที่สี่ พี่น้องที่ร่วมเฉพาะบิดาหรือร่วมเฉพาะมารดา ลำดับที่ห้า ปู่ย่าตายาย ลำดับที่หก ลุงป้าน้าอา เห็นชัดเจนแล้วนะคะว่าคำตอบนั้นไม่ได้มีบุตรที่เป็นลูกติดของคู่สมรสมาเกี่ยวข้องในหกลำดับนี้ได้เลย คำตอบก็คือ บุตรหรือลูกติดของคู่สมรสไม่มีสิทธิ์ได้รับมรดกของชายคนนี้ได้ เพราะฉะนั้นหายกังวลได้เลยนะคะ ถ้าท่านไม่อยากให้ลูกติดของคู่สมรสมารับมรดกของท่าน แต่ถ้าท่านรักใคร่ลูกติดของภรรยาอย่างลูกหรือเอามาเลี้ยงดูอยู่กันและผูกพัน ท่านอยากให้รับมรดก ท่านทำได้สองวิธีค่ะ หนึ่ง ท่านทำพินัยกรรมไว้ให้เด็กคนนั้นได้ หรือสอง ท่านจดทะเบียนรับเด็กคนนั้น คือลูกของภรรยาลูกติดภรรยานั้นมาเป็นบุตรบุญธรรมของท่าน เช่นนี้ ถ้าจดทะเบียนมาเป็นบุตรบุญธรรม เขาก็จะเป็นทายาทโดยธรรมของท่านอยู่ในลำดับที่หนึ่งเลย วิธีแก้ทำได้สองอย่าง เลือกเอานะคะ ถ้าอยากที่จะให้ลูกติดของคู่สมรสมารับมรดกของท่านได้ แต่ถ้าท่านไม่อยากให้ได้รับก็ไม่ต้องกังวลค่ะ ลูกติดคู่สมรสไม่สามารถรับมรดกของท่านได้
หากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์แบ่งปันให้กับคนรอบข้างที่ท่านรัก หรือจะแชร์เก็บไว้เพื่อปรับใช้ในชีวิตประจำวันของครอบครัวท่าน อย่าลืมกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปของอาจารย์ฝนสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ